สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 นะครับ เมษา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้จะพามาเบิ่งไอ้มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ของคุณนายปุ๊บปั๊บ เบอร์โทรติดต่ออยู่นี่นะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครครับอยู่บ้านโคกครับ มะพร้าวน้ำหอมครับ สายพันธุ์กุจิบ ปลูกได้3 ปีแล้วครับ ก็งามเลยพี่น้องเอ้ยวิวครับ ปลูก2 ไร่ครับประมาณ180ต้นนี่แหละครับ มะพร้าวน้ำหอมก้นจีบบ้านแพ้วครับ เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเด้อ ทวัดมีอยู่จักแถวนอเบิ่งก่อน ระบบน้ำยงน้ำยศอย่างดีครับพี่น้องครับ สมมติ2 ไร่180ต้น1 2 3 4 5 5 6แถวครับพี่น้อง ก็ขออนุญาตเจ้าของสวนมาแล้วก็ เป็นน้องสาวเลยล่ะครับน้องสาวเป็นน้าครับ ก็เพิ่นว่ามาลง YouTube ให้ได้ มาเบิ่งมะพร้าวน้ำหอมครับ ก็ได้ผลเลยนะครับ3 ปีพี่น้อง ปลูกอยู่แล้วอย่างดีครับ ถ้าใครอยากกินก็หอมหวานชื่นใจครับพี่น้อง อยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณนี่แหละครับ ทางขึ้นอำเภอเด้อครับทางขึ้นวัดดอย ก็มาติดต่อ เพิ่นก็ขายทั้งปีกทั้งส่งนี่พี่น้องเด้อ ถ้าใครอยากได้ก็มาแถวโคกศรีสุพรรณนี่ครับ กระดกครับพี่น้องการดูแลเพิ่นดูแลอย่างดีครับ โอ้ทลายนี่ลายหน่วยครับ10 กว่าหน่วย <coughs> โอ้เพิ่นดูแลอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ระยะปลูกนี่ผมว่าน่าจะ6 คูณ 2ครับ ประมาณนั้นแหละครับ หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง ก็ใครสนใจก็มาสอบถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แนวเพิ่นปลูกแนวไหนเฮ็ดแนวไหน เพิ่นก็ได้ขายแล้วครับ3 ปีเป็นผลครับ ก็เริ่มขายได้แล้วครับ มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์กุจีบ หอมหวานชื่นใจได้เพิ่นว่า ผมก็ได้กินอยู่ครับแซ่บครับ แซ่บพี่น้อง โอ้ต้นนั้นแห่งดกครับผม ต้นทองผม ดกขนาด <coughs> โอ้ต้นนี้แห่งดกพี่น้อง จักทลายนี่ โอ้สัมภาษณ์เพิ่นบ่ฮักซ้ำเพิ่นเป็นมียิ่งนะเพิ่นก็บ่ได้ค่อยนั่นเนาะ แต่เพิ่นก็จ้างเพิ่นดูแลอยู่ โอ้ ทลายนี่เพียงกระดอกกระเดีย ต้นนี้ครับ เพิ่นขายตั้งแต่20 บาทหรือ15 บาทนี่แหละครับ เพิ่นจะไปใช้มื้อนี้เพิ่นว่าเขามาถ่ายแล้ว เจ้าของบ่อยู่ ก็เบอร์โทรก็เบิ่งที่ป้ายนะครับติดต่อเพื่อน ถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมสวนก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเยี่ยมมาเบิ่งมายาม มาเบิ่ง เกษตรวิธีใหม่ เฮ็ดอีหลีทำจริงมันก็ได้ผลคือเฮ็ดนี่แหละครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไอ้ ช่องของผมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เดียวครับ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ